ชีวิตจริงต่างจากในละครมาก หนิงนิรุต จับมือพาลูกชายลุยโคลน กลายเป็นขวัญใจสาวๆไปซะแล้วตอนนี้ สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่วัย เจ็ดสิบสอง ปี อาหนิง นิรุต ศิริจรรยา กับบทท่านกฤษณะ ที่ก่อนหน้านี้เดินหน้าทำสิ่งดีๆให้กับสังคมอยู่เสมอๆ ล่าสุดวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันแม่แห่งชาติ พ่อบุตรต่างสายอย่างอาหนิง นิรุต ศิริจรรยา และชาคริตแย้มนาม เคลียร์คิวงานแน่นเอียด ไปร่วมกิจกรรมเพาะวันแม่เกี่ยววันพ่อ กับกลุ่มพี่ๆน้องๆจิตอาสา เพาะข้าวพันธุ์พื้นเมืองบนผืนนาอินทรีย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยข้าวนี้จะนำไปจำหน่ายเพื่อนำไปช่วยเหลือคนในถิ่นทุรกันดารงานนี้ชาวนาเฉพาะกิจ ชาคริตแย้มนาม ได้เปิดเผยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำนาเพาะข้าว รู้ซึ้งถึงหัวอกชาวนาเลยว่าเหนื่อยแค่ไหน แดดก็แรงอากาศก็ร้อน แถมต้องใช้เวลากว่าที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เราตั้งใจที่จะเพาะข้าวในวันแม่ สิบสอง สิงหาคม หกสิบ และจะเก็บเกี่ยวในวันพ่อ ห้า ธันวาคม หกสิบ ผลที่ได้นำไปสร้างหอพักที่อยู่อาศัยให้กับคนอื่นในถิ่นทุรกันดารในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้หากใครสนใจอยากร่วมแบ่งปันน้ำใจ ก็สามารถไปอุดหนุนผลผลิตของพวกเราได้ที่แสนคำเทเลส อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ทั้งนี้หลังจากเสร็จกิจกรรม หนุ่มชาคริตก็รีบเดินทางกลับกรุงเทพ และบินลัดฟ้าไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ Memory of New Year คิดถึงทุกปี ที่หลวงพระบาง ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวต่อทันที และสำหรับ feedback ละคร อาหนิงกล่าวว่า feedback ละครที่ได้รับกับตัวเองนั้น คือผมไม่ใช่คนตามกระแส ไม่มี เฟซบุ๊ก ผมไม่เล่นโซเชียลอะไรเลย แต่ก็มีหลายคนมาบอกว่าละครกระแสดี ก็ต้องขอบคุณครับ พอถ้าว่างจากถ่ายละคร ผมก็จะกลับไปทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ผลิตน้ำมังคุด ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงไส้เดือน กิ้งกือ ซึ่งจะบอกว่าไส้เดือนผมนี่สตาร์ทกิโลละห้าร้อยเลยนะ แล้วก็มีเพาะต้นไม้เพิ่มด้วย กินอยู่กับสิ่งที่เราเพาะเองทำเอง เหลือค่อยส่งจำหน่าย เป็นชีวิตที่ง่ายๆ ไม่ทำงานเกินกำลังร่างกาย พักผ่อนให้เพียงพอ กินให้อิ่ม อย่าจุกจิก หมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำ มีความสุขกับธรรมชาติแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โดยอาหนิงเปิดใจว่าก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูละครเรามาตลอดนะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าแตกต่างจากเรื่องก่อนๆที่ผ่านมา พอผมต้องเล่นเป็นผู้ใหญ่สูงวัย มีภรรยาเยอะ แรกๆก็อายๆนะครับ เพราะในเรื่องนี้มีภรรยาหลายคนเหลือเกินครับ หัวเราะ แล้วแต่ละคนก็เพิ่งมารู้จักกันครั้งแรกในละครนี้ครับ แล้วส่วนมากก็จะเป็นสาวๆทั้งนั้นเลย ซึ่งเราก็อายุปูนนี้แล้วนะ เลยรู้สึกเขินๆ แต่หลังๆเราก็ผ่านราบรื่นไปได้ด้วยดีครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ชอตสายทิพย์ แล้วก็พี่โอคทาเทพผู้กำกับ ที่ไว้ใจมอบบทแบบนี้ให้ ยังไงแฟนคลับก็รอติดตามผลงาน